สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Biao TV นะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับ ผมหายหน้าหายตาไปเลยนะครับ1อาทิตย์เต็มๆเนาะยังไงคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกาชากันนะครับทุกคนวันนี้วันที่ 17 นะครับวันที่เราทำการเปิดกาชาเนาะ ก็เมื่อกี้ผมก็ไปเตรียมของมานะครับไปเตรียมตั๋วมาเว้ยให้ครบ 660 ใบนะครับเพื่อที่เราจะได้สุ่ม 20 ครั้งนั่นเองนะครับชุด ธีมของเดือนนี้ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับทุกคนก็เป็นอารมณ์เหมือนแบบกันดั้มนะทุกคน มีสีดำสีขาว สีแดงแล้วก็สีส้มนะครับ เรียกว่าค่อนข้างสวยนะทุกคนแล้วก็เป็นส่วนปีกเนาะ ปีกนี่คือใส่กับชุดสไตล์หุ่นยนต์ก็น่าจะได้ทุกชุดเลยนะทุกคนผมว่าเป็นแบบ ปีกกันดั้มของจริงอะ่ะไม่เหมือนแบบปีกจรวดที่เคยมีนะครับที่อันที่เคย ให้สุ่มกาชาเนาะตอนเปิดเกมมาแรกๆนะครับอันนั้นก็ แต่งเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เรือบินป่ะไม่ใช่เรือบินสิจรวดนะทุกคน ได้อะไรวะ เอ้ยโอเค รอบที่2ก็ได้หมวกแล้วนะครับทุกคน รอบที่3ได้อะไรเอ่ย โอเคได้ไม้บอส โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่ม 10 ครั้งกัน เราจะได้ปะโอเคชุดไม่ออกได้อะไรแทนเนี่ย โอเคครับทุกคนได้ชาร์จ2ใบได้ตัง 60M โอเคคุ้มอยู่นะทุกคนคุ้มมากผมชอบนะ เฮ้ยโอเคได้ชุดมาทุกคนชุดเป็นชุดสีส้มนะครับแล้วก็ชาร์จ1ใบหมวก1ใบแล้วก็ ใบสุ่มออฟเลเวล3เลเวล4นะครับ1อันแล้วก็เงินอีก 30M โอ้ผมได้เงิน 90M จากตู้นี้เลยเหรอเนี่ย ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคนถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ โอเค นี่คุ้มมากทุกคนเดี๋ยวอีก 5 วันอาชีพหลิวเหมาซิงก็จะเข้ามาแล้วนะครับก็คือช่วงนี้ผมก็กำลังเตรียมของไว้รอหลิวเหมาซิงนะทุกคนก็คือ แต่ว่าคลิปเนี้ยก็ถือว่าเป็นการมาประเดิมดวงแล้วกันเนาะสำหรับเดือนกันยานี้นะครับก็คือ ประเดิมดวงเปิดกาชานี่นะทุกคนอันนี้ก็ อาจจะมีแววนะทุกคนว่าเปิดสัก 20 ครั้งก็น่าจะได้ชุดแล้วนะครับหรือไม่ก็ อาจจะดวงดีเปิดตั้งแต่ 10 ครั้งแรกก็ได้ชุดเลยนะครับสำหรับชุดนิวเมาซิงเนาะอันนี้สำหรับผมคาดคะเนนะอันนี้ เป็นการแบบว่าทำนายดวงตัวเองนะ ซึ่งอันนี้นะครับถ้าใคร แบบว่าได้แต่ชุดนะครับก็สามารถเก็บเหรียญเฟียคอยนะครับ12 เหรียญมาแลกเป็นส่วนของหมวกได้นะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะมาแลกเหมือนกันนะครับเป็นส่วนของหมวกสีส้มนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ชุดมาไง แล้วทีนี้หมวกผมได้เป็นสีดำกับสีขาวนะครับ ซึ่งมันไม่แมทกันไงทุกคนนั่นแหละยังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวผมไป ทำคลิปเกี่ยวกับริวมอลซิงให้ดูแล้วกันนะครับทุกคน เป็นแบบ เดี๋ยวพาไปดูการ์ตูนกันนะทุกคน นั่นแหละ งั้นคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนเล่นเกมให้มีความสุขนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ไม่หายคิดถึงแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ยื้อ